สวัสดีครับ วันนี้กับผมนะครับ RiLyn ในเกมของ Seven Knights Rebirth นะครับ บอกเลยว่าวันนี้นะครับมีตัวใหม่เข้ามานะนั่นก็คือ Truth นะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับใน meta นะปัจจุบันนี้นะครับก็บอกเลยว่าต้องจัดเท่านั้นนะก็ตอนนี้นะครับเรามีตั๋วอยู่ที่ หกร้อย ใบนะครับก็รวมบี้เลยนะประมาณ หกร้อย ใบนิดๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาจัดกันนะว่าเราจะได้สัก C เท่าไหร่นะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็มีปูสมัคร member เริ่มต้นที่ ยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ฝากไว้กับร้านเติมใครที่ตามหาร้านเติมเกม Seven Knights Rebirth ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop เติมถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้น สามารถกดลิงก์ใต้ช่องได้เลยครับ โอเค มาก่อนเราจะไปสุ่มทรูธนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนก่อนก่อนว่าตอนนี้นะครับมันก็ได้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะ แล้วบอกเลยว่าแพ็คเนี่ยอัปเดตเข้า
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับ ก็นี่นะครับแพ็คใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เป็นแพ็คเอ่อกิจกรรมพิเศษนะครับ Black Friday นะ อันนี้เป็นแพ็คที่คุ้มมากๆนะครับ เพราะว่ากุญแจเนี่ยตอนแรกเราเติม หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม เราจะได้อยู่ที่หนึ่งเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบกุญแจเป็นกล่องกุญแจนะครับ แล้วก็หก หกเอ้ยแล้วก็อีกประมาณ สองพัน บี้อ่า อันนี้นะครับแพ็คนี้นะ อืมแล้วตอนนี้คือเราได้แบบสองเท่าอ่ะ เราได้แบบสามร้อยเจอ่ะ แล้วก็แบบบี้นี่คือคูณสองอ่ะ แบบเป็น ห้าพันสองร้อย อ่ะครับ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย อ่ะ คุ้มมากๆนะ อันนี้คือแบบจัดมานะครับ ตอนนี้เรามีกล่องแจอยู่ประมาณ สี่ร้อย ใบนะ เอ้ยสี่ร้อย กล่องนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นตั๋วนะครับที่มันมาขายนะ ตรงนี้ก็คุ้มมากๆนะครับ บอกเลยว่าผมว่าน่าจะคุ้มกว่าไปเติมไอตัวแพ็คอันนี้นะ คือถ้าเกิดแบบใครไม่ซวยจริงๆอ่ะ คือแบบคุ้มกว่าเติมแพ็คนี้นะ เออ แต่ก็โอเคนะ แล้วก็แพ็คอันนี้นะครับ มันเลือกได้หนึ่งอันนะ เราจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ เราจะเลือกหนึ่งร้อยแจ หรือว่าเราจะเลือกหนึ่งร้อยตั๋วก็ได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่เติมนะ เพราะว่าเอองบหมดแล้วนะครับ ก็มีเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะ ไป พูดพร่ำทำเพลงเราไปสุ่มทูตกันเลยดีกว่านะครับ ทูตเนี่ยเก่งตอน C หก นะครับ เดี๋ยวเรามาจัดกันดีกว่านะครับสำหรับทูตตัวนี้นะ ไป ขอแบบ สี่หมื่น บี้เนี่ยพอได้ไหมแบบหกร้อยใบเนี่ยพอได้ไหมไปลุย
ขอให้โชคดีนะ
ขอให้โชคดีนะ แล้วโชคดีจริงหรือเปล่า แล้วเปิดมาที่สิบใบแรกได้เลยหรือเปล่าวันนี้ โอ้โห ยังไม่ได้ว่ะ เห็นในกลุ่มแบบ โอ้โห สิบยี่สิบใบได้ โอ้ยังไม่มาว่ะ สิบยี่สิบใบได้แล้วได้ไง คือเราแบบไม่มีบ้างหรอ ตู้ยอนฮีนี่เราโดนไปเยอะมากนะ อืม โอ้โห ยังเงียบกิ๊บ ไปเราข้ามแล้วกันนะ สี่สิบใบครับ โอ้โห อย่าให้มีครั้งที่สาม อืม เงียบ เงียบจริง ไม่มีอะไรเลย โอ้โห การันตี ไป การันตีไป มาขนาดนี้แล้ว มาถึงก็หนึ่งร้อยใบเลยเหรอ เอาสุดเกินไปหรือเปล่าทรูธ ฮะโอ้โห มีสามแดงแต่ว่าไม่มี เอ่อทูสักตัวนะ ไปหนึ่งร้อยใบ <laughs> โอ้โหน้อง มาได้อะไร ทูธไหม โอ้ไม่ใช่ทูธป่ะทูธไม่ใช่ทูธตัวที่แล้วเอมิเลียโอ้โห เอมิเลียนี่ผมมีแบบอันนี้คือตัวที่สี่ห้านะ เฮ้ยทูธทูธน่อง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  มัน rate เท่าไหร่เนี่ยเช็คดิ rate มันเท่าไหร่ศูนย์จุดห้า
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห reset ดวงก่อนเลย reset ดวงเลย ไป reset ดวงเลยกดตุนกดนี้ก่อน เอามา
ขอให้ฝันเป็นจริง
อุ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้โหไม่มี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  การันตีว่ะ คนอะไรมันจะดวงซวยขนาดนั้นวะเนี่ย เฮ้ยมาหนึ่งเรียบร้อยนะทุนมานะครับปึ๊ก
ตามมาดีๆ
ตามมาดีๆล่ะเดี๋ยวหันทีเดี๋ยวไม่เจอเงาข้าแล้วไม่รู้ด้วยนะ
ไม่รู้ด้วยนะ
อือหือตัวแรกมานะตัวแรกมาแล้ว
อย่า
ไม่โดนการันตีนะแต่ก็เกือบอยู่ดวงค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พอได้นะครับ
จัดการเรียบร้อย
จัดการเรียบร้อย
คนอ่อนแอ
มาละหนึ่งตัวนะทูต ไป ลุยต่อ อุ้ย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  คืนทุนหรือเปล่าคืนทุนหรือเปล่า
ทุกคนสนุกกันไหมคะ
คืนทุนหรือเปล่า คืนทุนหรือเปล่าอันนี้คืนทุนหรือเปล่า ซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดี เฮ้ย อุ้ยทูตป่ะ เอออีกตัวนึงไง โอ้ไม่ทูตเอมิเลียโอ้โหซีหก โอ้โหเอมิเลียน้อง เกือบละ อือหือ เอมิเลียนี่คือไม่ได้เลือก pick elite เลยนะคือแบบ ซี หก ตัวเดียวแบบ เฮ้ยมาหน่อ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 ยขนาดไหนละขนาดไหนละ อึ๊บ อือหือยังเงียบกิ๊บ ไปเข้าบี้กันนะครับ หกร้อยใบเนี่ยมันจะได้แค่สองตัวเหรอวะฮะให้หกหมื่นบี้เนี่ย โอ้โหไปการันตีไป เออขนาดนี้แหละ การันตีไป เฮ้ยโอ้โหไม่มีแสงลอดเล็ดออกมาเรียบร้อยนะ ไปครับการันตีนะ ทูตป่ะโอเค เรียบร้อยนะทูตตัวที่สามนะครับ แล้วขาดทูตอีกกี่ตัวนะ สี่ป่ะแล้วขาดทูตอีกสี่ตัวป่ะ ไม่มีแสงลอดเล็ดนะครับไป คือถ้าเกิดแบบมันเป็นซ่อนอ่ะมันจะมีแสงลอดเล็ดออกมานะครับตรงขวาบนนะ เนี่ยไม่มีไม่มี เดี๋ยวให้ดูว่าถ้าเกิดมันลอดเล็ดออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ไม่มีโอเค การตีเกี่ยวเหรอการตีได้นะแต่ขอไม่หลุดได้ไหม <laughs> ขอการตีก็ได้แต่แบบไม่หลุดก็ได้ไหม เฮ้ยโอ้โหแทงแดงเยอะมีลอดเล็ดไหม ไม่มีลอดเล็ดเลยนะอันนี้ โอ้โห คือใจใจคออ่ะจะการันตีอย่างเดียวเลยใจใจคออ่ะ อุ้ยแดงเยอะอันนี้ ไม่มีเลยว่ะ ไม่มีซ่อนเลยนะอันนี้ อ่ะไปการันตี ไม่มีลอดเล็ดเหมือนกันนะครับอันนี้นะ
ผิวของข้าแข็งแกร่งดังเหล็ก เก่งมากแมกนัม
แค่นี้พังแล้วเหรอเมียว
เออเอ้าเชี่ยโอ้โหคิด โอ้แม่งหลุด เห็นแดงๆก็นึกว่าไม่หลุด โอ้ไปการันตี ไม่มีรอดเล็ดเลยนะอันนี้ นี่เงียบกิ๊บ คือแดงออกเยอะนะแต่แบบ ไม่มีเล็ดเลยอ่ะอันนี้อันนี้ทุนแล้ว โอเค ไม่ลึกมากไม่ลึกมากได้อยู่ได้อยู่เรามีกี่ตัวแล้วตอนตอนนี้ แล้วขาดสามตัวไหม เช็คก่อน อยู่ไหนเนี่ยนะ
ก่อร่างความยุติธรรม
อ่ะเรามีทูต สามตัวแล้วเราขาดเราขาดสามตัวนะมันต้องใช้ทูตเจ็ดตัวนะครับ อ่ะไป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 
ยินดีต้อนรับจ้า ขอให้โชคดีนะ
ไม่มีลอดเล็ดเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยมาเร็ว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  อันนี้มาเร็วครับหรือเปล่า โอ้ยทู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 โอเคขาดอีกสองตัว โอ้โห ไม่มีลอดเล็ดนะครับ โอ้โหสองตัวสองตัว เฮ้ยอุ้ยจบเลยหรือเปล่านี่จบเลยหรือเปล่า เฮ้ย พูหรือเปล่ามีพูหรืออู้จบครับ โอ้โหเรียบร้อยหรือเปล่าใครกี่ตัวนะ <laughs> ลืมใครตัวหนึ่งมาอ่าไปจบจบจบไปอีกตัวหนึ่ง
สวัสดี เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
โอ้โหไม่มีลอดเล็ดไม่มีลอดเล็ดไม่มีลอดเล็ดทั้งสิ้นโอ้โหแล้วไปสุดที่การันตีไงอ่า สุดยอดครับ ไม่มีลุ้นนะอันนี้คือไม่มีลุ้นนะ อ่ะไป การตีแรกนะครับ เฮ้ยจบเลยเปล่าจบครับ ทู C หกภายในประมาณสี่ร้อยใบปะ ประมาณเท่าไหร่สี่ร้อยกว่าใบ กว่าๆเกือบๆประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยใบนิดๆนะครับ โอเคครับก็ จบไปนะครับที่ Truth C หก Truth เจ็ดตัวเออไปเราขออนุญาตไปอัพ Truth กันเลยแล้วกันนะ นี่นะนี่สามดาวสี่ดาวนะครับ มุตันแล้วนี่หว่า เราเลิกฟาร์มก่อน เดี๋ยวไปอัพทูกัน เห็นว่ามันมีแบบยี่สิบเอ็ดเข้ามานะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า อะไรยังไงนะครับ เพราะแบบยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็เห็นว่าได้น่าจะได้ของดีนะแล้วก็รวมถึงก้าที่มันปรับมาเนี่ยบอกเลยว่า ของโคตรแซ่บ แล้วก็เป็นกิจกรรมทรูด้วยนะอืมได้ตั๋วฟรีนะครับ อ่าไปเอานอนคลังก่อน ไอ้พวกตัว เอามาเอาทูตมา ทูตเจ็ดตัวนะครับเอมิเลียสองตัว คิดหนึ่งตัว ไป มา เรามาอัพทรูธขึ้นเลยดีกว่า ในทรูธของพี่
ความอ่อนแอเนี่ย
ในทรูธของพี่กดดาวก่อนเลยไป อัพดาวเลย ข้ามขีดจำกัด โอ้โหทูตแบบมหาศาล พลังโจมตีนะครับโอ้โหอ๋อช่องสี่นะครับที่สงสัยกันนะช่องสี่ได้เป็นจุดอ่อนนะครับดีมาก <laughs> ทำจุดอ่อนง่ายด้วย <laughs> ถูกอะไรวะเนี่ย <laughs> คือทูตอะเวลามันพอพอมันปลดสองครับ มันได้ตัวของโล่เพิ่มขึ้นนะอันนี้ก็โอเคนะครับคือ มันได้โล่เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้เวลามันออก skill เนี่ยมันมันมีโล่มันมีเลือดขาวด้วยนะครับอืม ได้ เอช พี ได้เลือดได้ได้เลือดได้โจมตีได้จุดอ่อนได้ crit ร้อยที่ ซี หก เวอร์ คือทูที่ ซี หก อ่ะมันเป็น crit ร้อยนะเออของโคตรดีอ่ะ ไป
เดี๋ยวข้าปิดฉากให้เอง ยาฮู
จบ โอเคครับก็เดี๋ยวผมไปอัพก่อนนะสำหรับ Truth นะครับว่า เวลาอัพแล้วเนี่ยแล้วมันมารีวิวเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่จะสุ่มนะเพราะว่าหมดประมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะไม่เกลือนะของผมก็โอเคนะกลางๆไม่ได้เกลือมากนะครับก็ไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ